ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนซึ่งมีความสำคัญมากนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับคือขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับสำหรับตำแหน่งนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับในรถ Honda Civic นะครับตัว FE คันนี้นะครับตำแหน่งในการติดตั้งอยู่ที่เสา A นะครับเดี๋ยวเราทำการถอดมาดูนะครับว่านะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้ง นะครับเจ้าตัว tweeter ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับติดตั้งมันรูปแบบไหนนะฮะเดี๋ยวจะถ่ายดูในคลิปนะฮะ ครับนะเดี๋ยวเราถอดเสา A ก่อนนะครับ ครับนะฮะ พอถอดเสา A มาครับเราก็จะเห็นนะครับ นี่คือตำแหน่งนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter แล้วเราดูด้านหลังนะครับนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการนะครับถอดเจ้าตัว tweeter นะครับที่มากับเจ้าตัว Honda Civic ตัวนี้ออกมานะครับและเดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งเจ้าตัว tweeter ชุดใหม่เข้าไปนะครับ ซึ่งเป็นของ นะครับของทาง Hertz นะฮะตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราทำการนะครับติดตั้งเข้าไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว tweeter ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับติดตั้งแบบไหนนะครับให้ได้มิติและวิธีเสียงที่ดีนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับในรถ Honda Civic ตัว FE คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับก็เป็นที่ทราบดีนะครับในการที่เราทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับไม่ใช่เรามีลำโพงซึ่งมีคุณภาพที่ดีอยู่แล้วนะครับเราก็ต้องได้รับการติดตั้งที่ได้มาตรฐาน เข้าใจโครงสร้างของรถแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับมาดูเทคนิคในการติดตั้งทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ เราได้ถ่ายนะครับให้เห็นทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังนะครับกับขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้ง ดูเทคนิคงาน Damp นอกจากนั้นครับดูขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange เรามีการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นใหม่ เพื่อให้เหมาะสมกับรถ Honda Civic ตัว FE โดยเฉพาะเห็นไหมครับมีการนำทำมุม corner และนอกจากนั้นครับเรายังได้นำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงยนต์นะครับตัวนี้มีความสำคัญมากนะครับต่อคุณภาพเครื่องเสียง นะครับและนอกจากนั้นครับมาดูนะครับเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับสำหรับเจ้าตัว Honda Civic ตัว FE คันนี้นะครับตำแหน่งติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับติดตั้งอยู่ที่ตำแหน่งที่เสา A วันนี้เราก็ได้ทำการติดตั้งในช่องตำแหน่งเดิม แล้วมาดูเทคนิคนะครับซึ่งมีความสำคัญมากนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับดูขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter ของทางทีมงานโอคอนซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเรามีการนำแผ่นโลหะนะครับมาทำการพับขึ้นรูปเห็นไหมครับ เพื่อมาทำการยึดโครงสร้างของเจ้าตัว tweeter นะครับให้มีความแข็งแรงพร้อมกับทำการปรับมุม corner นะครับเพื่อให้ได้มิติแล้วที่เสียงที่ดี นะครับหลังจากที่เราทำการยึดเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเราก็ได้นำวัสดุซับเสียงนะครับมาทำการติดตั้งเข้าไปนะครับนะงานก็ออกมาเรียบร้อยนะครับแล้วดูนะครับมาตรฐานในการวายสายนะครับเราทำการวายสายมาตรฐาน OFC นะฮะนะครับเป็น pure copper นะครับตัวนี้นะครับมาทำการวายสายชุด tweeter นะครับเดี๋ยวเราทำการเข้าขั้วสายนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงดูนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิค ในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับในรถ Honda Civic ตัว FE นะครับ เรามาดูเทคนิคในการติดตั้งทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับก็เป็นที่ทราบดีนะครับในการที่เราจะทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับสำหรับในรถยนต์นะครับมีปัจจัยหลาย ๆ อย่าง นะครับไม่ใช่เรามีตัวอุปกรณ์ซึ่งมีคุณภาพที่ดีอยู่แล้วคือตัวลำโพง เราก็ต้องได้รับการติดตั้งที่ถูกหลักการนะครับเข้าใจโครงสร้างของรถแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับมาดูเทคนิคในการติดตั้งทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราถ่ายให้เห็นทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลังนะครับมาดูเทคนิคในการติดตั้งแผ่น damp นะครับก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับสำหรับเทคนิคในการ damp ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับจะแตกต่างจากที่อื่นโดยสิ้นเชิง มีการสร้างเจ้าตัว enforcement ขึ้นมาใหม่ เพื่อทำโครงสร้างเจ้าตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงและเพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้น และนอกจากนั้นนะครับ ซึ่งเป็นหัวใจหลักนะครับก็คือการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange เรามีการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อให้เหมาะสมกับรถ Honda Civic ตัว FE โดยเฉพาะ พร้อมกับนำเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบตัวนี้มีความสำคัญมากนะครับต่อคุณภาพของเสียง ครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ในรถ Honda Civic ตัว FE คันนี้นะครับครับหลังจากที่เราได้เห็นนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรามาดูขั้นตอนที่2นะครับซึ่งมีความสำคัญมากนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับก็คือขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับสำหรับเจ้าตัว Honda Civic ตัว FE นะครับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับอยู่ที่ในส่วนตัวแผงประตู นะครับแล้วเรามาดูเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับซึ่งในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับซึ่งโดยทั่วไปนะครับก็จะถอด tweeter มานะครับแล้วก็เอา tweeter ชุดใหม่ติดตั้งเข้าไป ก็จะใช้เป็นพวกซิลิโคน กาวร้อน ปืนกาวร้อนมาทำการยึดเจ้าตัว tweeter นะครับซึ่งความร้อนของพวกกาวพวกนั้นนะครับมันจะส่งผลต่อไว้คอยของเจ้าตัว tweeter แต่ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเราได้นำเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับโดยการนำแผ่นโลหะเห็นไหมฮะตัวนี้นะครับเห็นไหมขาวๆตัวนี้เห็นไหม นี่นะครับเห็นไหมเรานำแผ่นโลหะมาทำการพับขึ้นรูปนะครับเพื่อมายึดโครงสร้างของเจ้าตัว tweeter ให้มีความแข็งแรงพร้อมกับทำการปรับมุม corner นะครับมันจะแข็งแรงนะครับเราจึงหลีกเลี่ยงนะครับการใช้พวกกาวร้อนหรือปืนกาวร้อนนะครับหลังจากที่เราทำการติดตั้งเจ้าตัว tweeter เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็ได้นำวัสดุซับเสียงนะครับมาทำการติดตั้งเข้าไป นะครับจะสังเกตได้ว่าขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งนะครับเจ้าตัวลำโพง MidRange ของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับทุกขั้นตอนนะครับมีเหตุและผลนะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะนำเจ้าตัวแผงประตูตัวนี้นะครับไปทำการประกอบและเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติแล้วทีเสียงกันดูนะครับ ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่นะครับในรถ Honda Civic นะครับตัว FE นะครับตัว RS นะครับเรามาดูเทคนิคในการออกแบบติดตั้งทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับพื้นที่ใช้สอยนะครับเราก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิม นะครับแล้วเรามาดูตำแหน่งนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่นะครับ วันนี้เพื่อนสมาชิกนะครับเจาะจงเลือกใช้ sub นะครับที่หลุมยางอะไหล่นะครับของยี่ห้อแคลิเบต นะครับมาทำการติดตั้งนะครับซึ่ง sub นะครับออกแบบดีไซน์มานะครับเป็นตู้เว้นนะครับให้เบสที่หนักแน่นและนุ่มนวลนะครับและดูการยึดครับแข็งแรงแน่นหนาดูมาตรฐานในการวายสาย และนอกจากนั้นนะครับในส่วนของอุปกรณ์เครื่องมือนะครับเราก็ได้มีถุงนะครับมาใส่อุปกรณ์เครื่องมือครับวางเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่ในรถ Honda Civic ตัว FE คันนี้นะครับ ครับหลังจากที่เราได้เห็นนะครับเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับในรถ Honda Civic นะครับตัว FE นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบมิติแล้วที่เสียงดูนะครับเรามาดูนะครับก่อนที่เราทำการทดสอบฟังนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในหมวดการปรับแต่งค่าพารามิติกนะครับเรากดไปที่เสียงนะแล้วก็เราไปที่ตัวนะครับ bass treble เห็นไหมครับการปรับแต่งนะครับเป็นแฟลตหมด ครับแล้วเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบฟังดูครับว่าการถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับได้โดดเด่นและชัดเจนขนาดไหนนะครับทั้งๆที่เรายังไม่มีการปรับแต่งค่า bass treble ตัวนี้นะครับเดี๋ยวไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ ครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันดูนะครับ
How do I get through a night without you? If I had to live without you, what kind of life would that be? Oh, I need you in my arms, need you to hold. You're my world, my heart, my soul. If you ever leave, well, baby, you would take away everything good in my life.
Tell me now, how do I live without you? I want to know. How do I breathe without you? If you ever go.
ครับ หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังนะครับ จะสังเกตเห็นไหมครับว่าการถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับได้โดดเด่นนะครับ เสียงคนร้องโปร่งแสงวาวนะครับปลายแหลมพลิ้วทั้งที่นะครับการปรับแต่งค่าพารามิติกเห็นไหมครับเราตั้งเป็นแฟลต นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเราก็ได้นำเทคนิคนะครับในการสร้างมิติและเวทีเสียงเข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับเราก็ได้มิติและเวทีเสียงที่ดี นะครับนี่คือขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Honda นะครับตัว FE นะครับคันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับอยากจะได้งานติดตั้งที่ได้มาตรฐานนะครับแฝงไว้ด้วยเทคนิคนะครับรวมทั้งเข้าใจโครงสร้างของเจ้าตัวบอดี้รถนะครับของรถ Honda Civic ตัว FE คันนี้นะครับก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Honda Civic ตัว FE คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่เราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับและขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ